สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะ หั่นตอนน้อยๆดอกจ้ะ อยากคืดอยากจักสิกินในซ้ำใดเด้อ เนี่ยจ้ะจุจ้ะพี่น้องจุ ผู้ใดสายดิบสาย ปอบมา <laughs> ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยคือกันละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ก่อนสิกินกะข้าผู้น้อยขอคารวะท่านหนึ่งจอก ได้บ่น้อ คำแรกกับตับก่อนนะจ๊ะพี่น้องตับจะหน่อย ปลาแก้วแก้วขี้เพียขมๆจ้ะ อืม ห่อนท้องวาบรถพี่น้องเอ้ย บักม่วง ผักซี่เก้าเท่าเท่าพี่น้อง ยายน้อยหวัดดีพ่อแม่พี่น้องเลยเลยเนาะ เนื้อสีบ่งามนะพี่น้อง ใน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 จอสีบ่งาม แต่ข้างนอกงามจ้ะ ผู้ใดก็จะเปิดยานายเด้อจ้ะมากินกับเขามาเบิ่งนะเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ สิว่ายายนี่คือกินดิบดีแทนดูแท้สิว่าเนาะ พริกตำเองเผ็ดเผ็ด ขยะ แปวน้ำจ้าแปวน้ำ เพิ่นซื้อมาให้ ตับหวานๆจ้าพี่น้องยายน้อยบ่ได้หั่นตอนใหญ่คือเพิ่นดอกจ้าตอนน้อยๆพอดีคำพอดีแขว พอดีปากอืมอืม หวานหวาน แจ่วพี่อยากจ้ะ เฮ็ดไปเนาะ อืม ฮ้อนฮ้อนพี่น้องซึ่งเปกลงไปหั่นเนาะ แบบหวานๆ ฮ้อนแล้วจ้ะ ตอนตอนนี้นายสิมากินยายน้อยว่าสิเว้าอีหยังนกกับพี่กับน้องมากินแล้วเพิ่นลืมซ้ำ คือมือละจ้ะ อืม มักไผมักมันคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรกคิดว่าน้อยๆว่าจะแกงหน่อไม้ หน่อไม้บ่มีจ้ะ ก็เลยเอาอันนี้มากินจ้ะ บักม่วง สาธุแม่ YouTube จะปิดกันเฮาให้เพิ่นเปิดให้คนเห็นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้รถมีตาซุ่มเฮาเห็นกัน เพิ่นปิดกันเฮา บ่มีแนวสิเว้าแล้วจ้ะ ผักกะลาสวนอยู่พี่น้อง มะม่วงสมดับข้าวจ้ะ ดับก็เป็นค่า อืมการมันเรียน อืม ได้เรื่องแล้วพี่น้อง จอกหนึ่งหูสั้นสองรองจอกสองหูสั้นพี่นี่ จอกสามจอกสี่เห็นป้าว่ามันเมีย <laughs> ไม่ได้กินตะโดน ช่างทองว่างเหมือนกัน เป็นมันกินกันแล้วกินน้ำเพลินค่ะมัน นี่จ้ะผู้ใดกิน ฮ้อนไรพี่น้องฮ้อนไรจ้ะ นั่งท่าไหม นิดหน่อยหั่นตอนหน่อยๆหรอกจ้า แล้วก็สัมปะปิ <laughs> ต้นหอมผักซี่ โหระพาสะระแหน่ ใบบัวบก หมกม่วง มะเขือสองหน่วย <laughs> นั่งไหม นำพาพี่น้องก่อน น้ำซ่ามกันนะจ๊ะ <laughs> โอมเพียง ให้หมู่ให้พวกเห็นได้หน่อยไม่ไร มันไม่น่าเกลียดแล้วเป็นบ้าแล้ว เฮ็ดคลิปมานี่สิบปีแล้วจ้ะพี่น้อง หมดเงินหลายแล้วจ้ะ แล้วเราก็อยากเฮ็ดเนาะ แถวบ่ดีคือเด็กน้อยจ้ะ เฒ่าแล้วแต่ก็อยากกิน ถ้าน้ำใหม่มียายหน่อยกับปฏิแกงน้ำใหม่ล่ะมันมีปลาจิโก้หน่อยอยู่ ตาย ห่อนท้องพี่น้องเอ้ย ฮ้อนจ้ะ บักม่วง บ่สม โอ้ยมันเปิดพัดลมก็สิเสียงดังนะพี่น้องเนาะ ฮ้อนฮ้อน ยาออกฤทธิ์ อืม ยำยาก เป็นลาเพได้น้องไปแล้วจ้ะ ฮ้อน บ่ไหว เสียเปียกไว้แล้วพี่น้องเอ้ย เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มื้อนี้ยายน้อยก็กินจุนะจ้ะพี่น้องบางคนก็บ่กินก็ขอโทษขออภัยเลยจ้ะ ผู้ใดกินก็มากินนำกันกินบ่หมดดอกจ้ะ มันหลายอยู่เนาะ รับหน่อยนึง <laughs> ก่อนจะไป จากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family นะเด้อจ้า สวัสดีค่ะเลิฟๆค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง